มาดูการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของ วิเคราะห์ ซี โอ พี นะครับของระบบที่เป็นระบบ absorption นะครับ ก็ยังคงใช้หลักการพิจารณาเหมือนเดิมนะครับ ซี โอ พี ก็คือ สิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมหารด้วยสิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปใช่ไหมครับ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือความเย็นที่ทำได้นะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องใส่เข้าไปก็คือความร้อนที่ใส่ที่ generator นะครับ กับพลังงานที่ต้องใส่ที่ปั๊มนะครับ ซึ่งเราบอกว่าพลังงานที่ต้องใส่ที่ปั๊มเนี่ย อืมมันไม่มันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานความร้อนที่ต้องให้ที่คอมเพรสเอ่อให้ที่ generator เพราะฉะนั้นมาตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยตัด ตัดงานที่ใส่ที่ปั๊มออกเลยนะครับตอนที่วิเคราะห์ ก็เท่ากับว่าใช้ ความเย็นที่ทำได้หารด้วยความร้อนที่ต้องใส่ที่ generator นะครับเป็นค่า ซี โอ พี ของวัฏจักร absorption แต่สังเกตเขาใช้เครื่องหมายประมาณหน่อยนะเพราะว่าจริงๆมันต้อง ดูพลังงานที่ปั๊มด้วย ทีนี้ ถัดไปเนี่ยมันจะเป็น แล้ว ซี โอ พี สูงสุดที่เป็นไปได้ทางทฤษฎีของวัฏจักร absorption จะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวดูต่อ นะครับ